นายกรัฐมนตรีรับบทพาตัวแทนเยาวชนเอเปกทัวร์ทำเนียบรัฐบาลด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มบอกมีความสุขทุกวัน โดยการเตรียมความพร้อมในการจัดการประชุมเอเปกขณะนี้มีความพร้อมแล้ว 90% ที่เหลือรอวันจริง และยังขอให้คนไทยช่วยกันทำให้บ้านเมืองน่าอยู่และน่าประชุมค่ะ เริ่มต้นสัปดาห์ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกในช่วงวันที่ 16-19 พฤศจิกายนจึงเป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เพราะจะเริ่มมีผู้นำเขตเศรษฐกิจและแขกพิเศษของรัฐบาลทยอยเดินทางมาโดยวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เข้าปฏิบัติงานที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลตามปกติ โดยมีภารกิจตลอดทั้งวัน ที่ในช่วงเช้าเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้เดินทางมาเข้าพบนายกรัฐมนตรี เพื่อรายงานรายละเอียดการแถลงรายงานภาวะเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่ 3 ของปี 2565 และแนวโน้มปี 2565 ถึง 2566 ที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล และเป็นประธานการประชุมบรรยายสรุปการเตรียมการจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก และนอกจากนี้มีตัวแทนเยาวชนจากเขตเศรษฐกิจเอเปกในโครงการ APEC Voice of the Future เข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อมอบแถลงการเยาวชน และยังถือโอกาสพาเดินเยี่ยมชมบรรยากาศภายในทำเนียบรัฐบาลที่มีตึกภักดีบดินทร์และตึกไทยคู่ฟ้าก่อนถ่ายรูปร่วมกันด้วยบรรยากาศอย่างเป็นกันเอง และนายกรัฐมนตรีมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มมีความสุข และมีการพูดคุยหยอกล้อกับตัวแทนเยาวชนและสื่อมวลชนอย่างเป็นกันเอง และยังได้มีการชูมือทำสัญลักษณ์ I love you พร้อมระบุว่ารักกันไว้เถิด โดยทุกประเทศมาเยือนประเทศไทยขอให้ช่วยกันทำให้บ้านเมืองน่าอยู่น่าประชุมและช่วยกันทำให้บ้านเมืองสวยงามมีความสุขซึ่งมาจากต่างประเทศ และในช่วงบ่ายจะเดินทางไปดูสถานที่จัดการประชุมเอเปกนี่คือ Voice of the Future นี่คือเสียงของอนาคตของคนรุ่นใหม่ ซึ่งคนรุ่นเก่าต้องทำให้คนรุ่นใหม่เห็น และการที่มาร่วมกับเราตอนนี้เป็นโครงการก็มาหลายปีแล้ว ทุกรัฐบาลทุกผู้นำแต่ละประเทศจะนำมาประกอบเป็นนโยบายต่างๆ เพราะวันหน้าต้องมาสานต่อ ฉะนั้นต้องมีการส่งต่อจากคนรุ่นสู่รุ่นเข้าใจหรือไม่ และนายกรัฐมนตรียังกล่าวอีกว่ามีความสุขอยู่ทุกวัน โดยเรื่องอื่นไม่ต้องถามไม่ตอบตอนนี้เอาเรื่องเอเปกอย่างเดียว
ไม่มีคำตอบนะไม่ถามนะ เอาเอเปกอย่างเดียว
ตอนนี้ความพร้อมการประชุมเอเปกนะคะ
ก็90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ ก็เหลือวันจริงอะเนาะ ก็เขาเตรียมการมาเป็นเดือนๆเขาประชุมมาเป็นปีแล้ว
ไม่มีอะไร
ก็ยังไม่มี
น่ากังวลใช่ไหมคะ
ก็ได้มีการพูดคุยในประเด็นสำคัญในการประชุมอาเซียนไปแล้วล่ะ
เปิดเลยค่ะเปิดเข้าขวาเลยค่ะเข้าขวาเลยค่ะ แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
เป็นเวทีแห่งเศรษฐกิจนะ
อยากจะฝากอะไรไหมคะ
ก็ฝากไปแล้วนะจ๊ะฝากให้ดูแลให้
ขอบคุณค่ะ
การประชุมเรียบร้อยก็แล้วกันนะ
ขอบคุณ
ค่ะ